ในคืนหนึ่งที่หมู่บ้านเล็กๆห่างไกล ผู้คนเชื่อว่าโรงนาเก่าที่ปล่อยร้างมานาน ซ่อนความลับบางอย่างไว้ มีเรื่องเล่ากันว่าทุกคืนจันทร์เพ็ญเสียงสยดสยองนั้นจะดังมาจากในโรงนา ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงนั้นจะต้องหายตัวไปอย่างลึกลับ วันหนึ่ง ไอศูนย์ชายหนุ่มผู้กล้าหาญและไม่เชื่อเรื่องผี ถูกเพื่อนท้าทายให้ไปตรวจสอบที่โรงนาในคืนจันทร์เพ็ญเขาตัดสินใจเดินทางไปคนเดียว พร้อมกับไฟฉายที่ถือไว้ในมือ เมื่อเขาเดินเข้าไปในโรงนา เขารู้สึกได้ถึงความเย็นแปลกๆที่ปกคลุมทั่วบริเวณ เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนมาจากทุกทิศทุกทาง ไอศูนย์ไม่สนใจและเดิน จนได้ยินเสียงหัวเราะแหลมสูงดังก้อง เขาหันไปมอง แต่ไม่พบอะไรเลย มีเพียงเงามืดๆ จู่ๆไอศูนย์รู้สึกถึงมือเย็นๆที่จับไหล่เขา จากข้างหลังเขาสะดุ้งหันกลับไปเจอกับวิญญาณของหญิงสาวในชุดขาว เธอจ้องมองเขาด้วยสายตาโกรธแค้น ไอศูนย์พยายามก้าวถอยหลัง แต่หญิงสาวนั้นเดินตามมาอย่างไม่ลดละ ในจังหวะที่ไฟฉายของไอศูนย์ดับลง เสียงหัวเราะสยดสยองนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ความมืดท่วมท้นตัวเขา เขารู้สึกได้ว่าเขากำลังจะถูกดึงไปยังโลกที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงหนีได้ รุ่งเช้าเพื่อนๆของไอศูนย์มาตามหา แต่ไม่มีใครพบร่องรอยของเขาอีกเลย